โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะครับ ที่ตลาดปล่อยของนะครับ
ปล่อยของครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตลาดปล่อยของเลยนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแล้วมีร้านค้า อะไรบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการคนแรกนะครับ
โอเคครับพี่ครับ
พี่ครับสวัสดีครับ คุณพี่ชื่อร้านอะไรเหรอครับ
อ่าจะเป็นร้านสติกเกอร์แล้วก็พวงกุญแจติดชื่อ
เออคุณพี่ทำประกอบการนี้มากี่ปีแล้วครับผม
ประมาณสามปีครับ
สินค้านี่มีประมาณอะไรบ้างครับ
อ่ามันจะมีพวงกุญแจติดชื่อครับแล้วก็เป็นหมุดติดเสื้อแล้วก็เป็น อ่าเรียกว่า magnet แล้วก็เป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นพวกพวงกุญแจ
สินค้านี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
เอ่ออันเนี้ยจะเป็น มีแปดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าแล้วก็อันนี้จะเป็นสามเก้าครับอันนี้ก็สามเก้าเหมือนกันแต่ว่าสติกเกอร์จะมีหลายราคามากสิบบาท เอ่อแล้วก็หกสิบกว่าบาทแล้วก็เป็นพวงกุญแจประมาณสามสิบถึงห้าสิบกว่าบาท
ครับผม คุณพี่มีช่องทางติดต่อไหมครับ
เออตอนนี้ไม่มีมีแค่เดินตลาดอย่างเดียวเลยครับใช่ครับ
มีโปรโมชั่นอะไรแบบ
โปรโมชั่นส่วนมากจะเป็น อย่างเงี้ยเป็นถ้าเป็นพวงกุญแจก็จะเป็นสองอันร้อยเจ็ดสิบบาทจากแปดสิบเก้านะครับแล้วก็ประมาณแบบเหมือนถ้าเป็นลูกค้าซื้อสามอันมันจะเป็นจากสามเก้ามันก็จะเหลือร้อยหนึ่งเป็นแบบสามอัน แล้วถ้าเป็นแบบสติกเกอร์มันจะเป็นห้าฟรีหนึ่งอะไรประมาณนั้น
โอเคครับคุณพี่ครับผมครับ
ใช่ ครับ
ครับขอบคุณครับผมโอเคครับเรามาพบกันละกับร้านที่สองเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มีชื่อร้านไหมครับผม
ร้านนี้เรียกว่าร้านกล่องสุ่มค่ะ
อ่าร้านกองสุ่มนะครับก็เออพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกตค่ะ
อ๋อชื่อเกตนะครับ
ใช่ค่ะร้านนี้จะเปิดกันสองคนจะมีร้านเป็นร้านของพี่ที่ชื่อเกตกับร้านพี่สาวที่ชื่อเกล
อ๋อครับผมโอเคครับ
จะเป็นสองคนทำด้วยกันค่ะ
ก็พี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ร้านนี้เปิดได้มาได้สองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้วอ๋อตอนนี้พี่ขายพวกอะไร
สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นกล่องสุ่มที่เป็นกระแสตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวก จาก Pop Mart หรือว่าจากสินค้าจากกระแสอื่นๆ
อ่ะครับ ครับ
ที่มาจาก TikTok อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสินค้าพวกนี้ครับราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ
ราคาเริ่มต้นที่ถูกที่สุดก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะจะเป็นจุ่มเล็ก
ร้อยห้าสิบ จุ่มเล็กครับ
จนไปถึงราคาหกร้อยเก้าสิบค่ะ
อืมพี่มีช่องทางติดต่อและเพจหรือ Facebook อะไรไหมครับ
ถ้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะ add ไลน์ไว้ค่ะ
แอดไลน์นะครับ
add ไลน์ส่วนตัวไว้จะไม่ได้มีเพจเป็นทางการ เพราะว่า ทำเป็นแค่อาชีพเสริมเฉยๆ
อ๋อ ก็สามารถ
ค่ะ
walk in มาหน้าร้านได้ได้ได้เลย
ใช่ส่วนใหญ่จะเปิด walk in หน้าร้านค่ะ
เอ่อ โอเคครับ
แล้วโปรโมชั่นที่มีส่วนใหญ่ก็จะมีโปรโมชั่นที่แบบว่าถ้าลูกค้าซื้อ
ครับ
ในจำนวนที่ที่เราสามารถที่จะแบบลดได้เราก็จะลดราคาให้ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็มีบางอย่างที่ที่สามารถที่จะแถมอย่างเช่น สายยางแบบนี้เดี๋ยวให้ดู
อ๋อ
เป็นสายยางห้อยแบบนี้ค่ะ
อ๋อสายยางห้อย
สายยางห้อยซิลิโคนก็อาจจะเป็นไว้แถมไว้สำหรับลูกค้าที่มาหน้าร้าน
มาโอเคครับโอเคครับก็ขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ